ได้เด่นสองตัวแต่ที่ตัวอาจารย์ฟันเป็นตัวไหน นะเหมือนงวดที่แล้วอาจารย์ สูตรมันได้ห้าได้แปดอาจารย์ฟันห้า นะถ้าทุกคนพิมพ์มาเดี๋ยวอาจารย์จะบอกนะครับนะ รัฐบาลนะครับที่อาจารย์ลงในเพจนะอาจารย์ฟันตัวไหนนะทุกคนพิมพ์มาเดี๋ยวนะจะได้ฟังจากปากเนาะ มันก็เหลืออีกสามวันเดี๋ยวก็จะมีปัญหาสำหรับคนที่ จริงๆในห้องไลน์ของอาจารย์อาจารย์ให้ไปแต่ไม่ได้ให้เม็ดเดียวนะเพราะอาจารย์ลงว่าจะลงให้ช่วงก่อนจะมาไลฟ์เพราะอาจารย์ลงรัฐบาล ฮานอยไป มีแต่อ่านแล้วอ่านแล้วสามร้อยคนอ่านแล้วห้าร้อยคนนิ่งๆเงียบๆก็เลยเลยไม่ได้ให้ สองสิงคโปร์ ทุกคนนะที่ที่เห็นนะที่เห็น นะฟังจากปากเอาดีกว่านะ เดี๋ยวจะจะได้ให้ดูเพราะทุกคนน่าจะเห็นอาจารย์เขาน่าจะจะลงกว่าทุก ให้ก่อนชาวบ้านเขานะให้มันตั้งแต่วันที่สิบเก้า แล้วก็ให้ น่าจะสี่ครั้งไปแล้ว อาจารย์ให้ให้ฮานอยแปดใช่ไหมเอ่ย ให้เก้า สายด่วนให้สองเนาะ มันออกตัวไหนเนาะทุกคน นะไม่ขอพูด นะครับฟังนะ ตัวนี้บนนะทุกคนรู้รู้เฉพาะ เฉพาะสองนะครับงวดที่แล้วบนอาจารย์ได้ห้าได้แปดแต่เราเป็น คนชอบวัดใจนะครับก็คือฟันแล้วมันมาตลอดอาจจะมาหลักแต่ไม่กี้มันเป็นหลักร้อยเนาะอาจารย์ได้ห้าได้แปด นะครับแล้วก็ล่างได้สามมันมาห้าแปดสามงวดนี้บนฟังนะครับจากปากที่อาจารย์ฟันนะนะอาจารย์เลขของอาจารย์บนมันมีอยู่สองตัวได้สองกับสี่ ได้สองกับสี่อาจารย์เรียกฟันสอง นะครับ สองกับสี่ฟันสองนะครับ และล่างนะอาจารย์ฟันศูนย์ ตัวนี้น่าจะรู้แต่ทีนี้ นั่นแหละครับจับมัดกันคือเม็ดเดียว อาจารย์ฟันสองล่างศูนย์ บนนะครับฟังนะ เด่นสองตัว ในสองกับสี่แต่อาจารย์ฟันสอง พอเข้าใจเนี่ย พิมพ์สิครับพิมพ์พิมพ์จะได้เข้าใจ อ่าไม่งั้นก็ไปขอหาดูเอาเนาะอ่าเพราะนั้น หมักก็คือกันเนาะอ่ะอ้าวให้ดู นะ อันนี้นะครับสัญจรนครนายกตัดเล่นเอานะครับตัดเล่นเอา นะมันจะมามัดกันเหมือนงวดที่แล้วไหมนะครับมามัดกันไหมมันอยู่ในชุดชุด ชุดสามตัวทุกชุดที่อาจารย์ให้อยู่แล้วแต่ทุกคน น่าจะเล่นไปแล้วล่ะนะแต่อาจจะไม่หนักเท่า หางนี้นะ เพราะฉะนั้นหางนี้ต้องตัดเล่นนะครับตัดเล่นตัดเล่นนะ นะศูนย์สองสองศูนย์ลอตเตอรี่อาจารย์ได้อยู่ประมาณเยอะนะ เพราะว่าล่างมันเป็นศูนย์ นะล่างมันเป็นศูนย์แต่ไม่แน่มันอาจจะศูนย์อยู่หลักสิบก็ได้นะครับ นะเพราะนั้นมันก็ศูนย์สองศูนย์สี่ นะครับก็สี่สองสี่ศูนย์นะครับอยู่ประมาณนี้นะตัดเล่นนะไม่ใช่เล่นเม็ดเดียวหางเดียวนะใครไปดูตัวเจาะของอาจารย์ชุดอื่นๆก็จะรู้ นะใครมาดูชุดเต็ม ที่อาจารย์ฟันสองมันก็มี ถูกไหม ใครไปดูชุดเต็มที่อาจารย์ฟันสองอ่ะ นะอยู่ใน ที่อาจารย์ลงไว้ นะครับ อยู่ไหนล่ะเดี๋ยวอยู่ในชุดนี้ มีไหมครับนะเห็นไหมฟันสอง ไปเร็วนะครับอันนี้คือเป็นการทวน มีไหมครับเดี๋ยวไปเร็ว ถ้าใครอยากสังเกตก็สังเกตชุดใบฟ้าเนี่ยอ๋ออันนี้งวดกันยาไม่ใช่ ใช่เนี่ยกันยาเนาะ อาจารย์ฟันสองฟันศูนย์นะครับเห็นไหม ใบฟ้าเนี่ยมาเต็มๆเลยเนี่ยเห็นไหมยังสองศูนย์ <laughs> เออนะอันนี้คือของกันยานะครับสังเกตชุดสามตัวมันยังมี สามตัวนะครับ และใครดูไลฟ์สดเมื่อวันพุธที่ ยี่สิบ ยี่สิบสี่เนาะ ที่อาจารย์วงให้เดี๋ยวจะไปเร็วนะครับ ที่ไม่ให้ดูเพราะว่าเราให้เม็ดเดียวไปแล้วเดี๋ยวจะสับสน เห็นไหมครับอันนี้คือฟันล่าง นะและใครดูครั้งก่อนทันอาจารย์ก็จะวงกลมอย่างนี้ถูกไหม ที่มันอั้นนะให้ทุกคนเล่นตัวนี้นะที่อาจารย์อยู่ในกรอบนี้ฟังนะครับตัวไหนมันอั้นให้เล่นตัวนี้ นะบนล่างเลยนะครับนะ นะครับกับเม็ดเดียวมันก็ตัวเดียวกัน ตามทันนะครับตามทันเนาะ เดี๋ยวก็จะเอาไปปั่นกระแสอีกหลายวันเดี๋ยวซื้อไม่ได้เพราะนั้นทุกคน นะรีบไปจัดนะครับไม่ต้องนะอาจารย์ อิ่มแล้วนะ <laughs> อาจารย์อิ่มแล้วเนาะลอตเตอรี่ก็ เฉพาะชุดเม็ดเดียวเนี่ยนะ เมื่อวานก็ไปเอามายี่สิบใบ นะมันได้ชุดห้าใบมันได้เลขสามตัวด้วย นะมันได้มันได้ครบทั้งสามตัว ของเม็ดเดียวนะ ก็ก็เอาตัวนี้แหละ แต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าไปบนไปล่างงวดเมื่อกี้นะครับมันก็ไปบนหมดทั้งสามตัวนะ ห้าแปดสามงวดนี้ มันได้สองได้สี่ ล่างศูนย์ นะถ้ามันไปตามเดิมเมื่อกี้มันก็มาชนของเราเป๊ะนะครับชนเราเป๊ะแต่หวยสัญจร อาจารย์ให้น้ำหนักที่ศูนย์นะครับหวยสัญจร นะครับเราดูรหัสไปรษณีย์ดู รหัสจังหวัดรู้อะไรต่างๆองค์ประกอบของจังหวัดต่างๆมันก็ หนีไม่พ้นตัวนี้ แล้วก็ ดูเป็นกรณีศึกษาเพราะว่ามันเป็นครั้งแรกในรอบสิบปีนะครับที่มีหวยสัญจร มันอะไรก็เกิดขึ้นได้นะ รอดูนะครับเพราะนั้นก็ พิจารณานะครับพิจารณานะ ทุกตัวนะอาจารย์เล่นที่นะที่ให้เนี่ยนะแต่จะเป็นหนัก ตัวที่ให้ดู ชุดเม็ดเดียว นะครับ แต่ หนักก็คือหนักลอตเตอรี่นี่แหละแต่ในทางปฏิบัตินะก็ซื้อเท่ากันนะครับซื้อตัวเท่ากันหมดทุกตัวแต่ที่หนักกว่าเพื่อนเนี่ย ลอตเตอรี่เนี่ยมันก็คือแนวทางล่างถูกไหม นะถ้ามันออกบนในจานไม่ได้ตังค์สักทีลอตเตอรี่ถูกสามตัวบนตลอดแต่มันไม่ได้ตังค์นะครับนอกจากที่เขาหมุนเลขท้ายสามครั้ง นะครับนะประมาณนี้แหละนะ นะครับลองเอาไปพิจารณาดู ไม่ได้ลงนะครับพวกนี้จะไม่ได้ลงนะ นะต้องดูไลฟ์สดเท่านั้นนะครับต้องดูไลฟ์สดเท่านั้นนะถ้าจะลงต้องเป็นวันหวยออกเช้า นะเพื่อป้องกันการเอาไปบั่นกระแสและทำให้สมาชิกซื้อไม่ได้อาจารย์ก็จะคำนึงถึงคนที่ติดตามคนที่เล่นนะครับให้ดูไลฟ์สด บางคนก็ว่าไม่มีเวลาได้ดูอันนั้นก็แล้วแต่ทุกคนมันมีเวลาเท่ากันวันหนึ่งวันละยี่สิบสี่ชั่วโมงเท่ากันแล้วแต่บริหารจัดการ เวลานะครับ อันอันเวลาไม่มีใครมี